Titanium Finish ครับ layer ที่มันเกิดขึ้นบนชิ้นส่วนของ Titanium Finish ครับ อันแรกเนี่ยเราลองขูด คือเอาคัตเตอร์เนี่ยครับ เราต่ออยู่วงในสุดก็คือ แล้วก็ สวัสดีครับ ผมโตโร่โคมัสึครับ กับ Komutsu Gundam Channel วันนี้กันพลาบ้านๆของเราจะมาพูดถึงเรื่องของ titanium finish ครับ แน่นอนครับ titanium finish มาพร้อมกับความสวย ความงาม ความแวววาว แล้วก็ทำให้กันพลาของเราดู grand ขึ้นด้วย แต่เรื่องเหล่านี้เนี่ยผมได้นำเสนอไว้แล้วใน episode นี่ ตามการ์ดที่โชว์ข้างบนเลยครับ วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นอีกละ เราจะมาพูดอีกเรื่องนึง ซึ่งมันมาพร้อมกับความสวยความงามของ titanium finish เนี่ยแหละครับ บางคนยกให้เป็นข้อด้อยเลยนะ บางคนถือว่าเป็นข้อเสียของกันพลาที่มี Special Coat แบบนี้ด้วยซ้ำไป แต่สำหรับปัญหายอดฮิตนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน อันดับแรกเรามาดูนี่ก่อนเลยครับ layer ของ part ที่ทำการ finish ด้วย titanium เรามาดูกันเลยครับ layer ที่มันเกิดขึ้นบนชิ้นส่วนของ titanium finish ครับ อันแรกเนี่ยเราลองขูด คือเอาคัตเตอร์เนี่ยครับ ลากบนเบาๆ ไม่ออกแรงนะฮะ สีดำนี่จะเห็นชัดมากเลย เห็นว่าตัวของ coat ที่เคลือบอยู่ข้างบนแล้วก็ตัวของสีดำเนี่ยครับ มันกลายเป็นสีเงินเลย ก็คือเห็นชั้นข้างในเป็นสีเงินเลย เวลาเราต่อแล้วก็เราไม่ระวังตัวของผิวต่างๆเนี่ยมันอาจจะโดนขูดหรือกระเทาะได้ครับ สีก็เลยจะออกเป็นสีเงินครับ ชั้นข้างใน จะเป็นทุกอันเลย เหมือนกับผมบางครั้งเนี่ย ผมต่อไม่ต่อเสร็จภายในวันเดียวนะครับ เราพอต่อแล้วก็เราต้องย้ายของ ย้ายจากจุดที่ต่อไปเก็บใส่ในกล่องบ้างใส่ในลังหรือต้องจัดการกับชิ้นส่วนที่ยังไม่เสร็จบ้างครับ ดังนั้นเนี่ยตัวของ runner เองเนี่ยก็อาจจะมีการกระทบกันส่วนที่เป็นแง่ง ส่วนที่เป็นรอยแหลมๆเนี่ย พอกระทบกันปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นรอยง่ายมากเลยเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราดูถ้าเป็นกาวนะครับ เราใช้ตัวสีขาวมาลองดูกันแล้วกัน เป็นกาวอย่างเช่นเรา ต้องการจะอุดรอยบางอย่างหรือ เราต้องการที่จะ ซ่อมแซม บางส่วน ปรากฏว่าถ้าเราไม่ระวังนะครับ กาวไปโดน จุดของ นี่ครับสีพวกนี้ครับ มันก็จะออกเลยครับ สีที่เคลือบ ที่มันแววๆกับ สีขาว ที่เป็นสีของชิ้นงานเนี่ยก็จะออกเลย ดังนั้นจะเห็นว่า สีมันจะ เห็นไหมนอกมันสะท้อนไหม เนี่ยครับ สีมันจะ ออกง่ายมากเลย ทีนี้เวลาใครใช้กาวก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองเฉือน เข้าไปให้ถึง ตัวของพลาสติกเลยแล้วกัน นี่ นี่ครับ จะพบว่า ตัวของ ผิวข้างในจะเป็นพลาสติกสีขาวนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นสีขาวที่จะด้านกว่าข้างนอกเยอะ ดังนั้นเนี่ยตัว เวลาตัดเกรดเนี่ยเวลาเฉือนเหมือนกับที่ผมตัดใช้กับ คัตเตอร์เมื่อกี้ครับ จะพบว่ามันจะเป็นวงๆอยู่ก็คือ วงในสุดก็คือสีของพลาสติกด้านๆเลย สีขาว แล้วก็เป็นสีของเมทัลลิก แล้วก็เป็นสีของ ตัวชิ้นงาน บวกกับ ตัวโค้ดเคลือบไว้ให้มันดูเป็นสีมุก เนี่ยหลังจากที่เราตัด ตัวของเกรดไปแล้วเนี่ยลักษณะวงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดู เนี่ยครับ มันเป็นรูปที่ผมตัดเกรดไปแล้ว จะเห็นว่าถ้าเรามองดูไกลนะครับ มันไม่น่าจะมีปัญหาเลย รอยมันแทบจะไม่เห็นเลย แต่ถ้ามองดูใกล้จะเห็นว่ามันชัดมากเลย ตัววงของพลาสติกที่เป็น รอยเมทัลลิกที่เป็นสีเมทัลลิกนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นวงชัดเลย แล้วก็สำหรับบางคนที่ไม่ชอบเนี่ย อาจจะต้องหาวิธีเอาออกกัน แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยมักจะเจอปัญหานี้ถ้าใครได้เล่นตัวของ Titanium Finish แล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นกันพลาเวอร์ชันที่เป็นพลาสติกปกตินะครับก็จะลบรอยเกรดโดยใช้กระดาษทรายขัดจนตัวรอยเกรดเนี่ยเรียบไปกับตัวของพลาสติกแล้วก็อาจจะมีการปรับแต่งโดยใช้ กระดาษทรายที่มีความ <coughs> ละเอียดมากขึ้น เพื่อให้ผิวข้างๆ ที่เราทำการขัดเนี่ย ตกแต่งให้มันสวยงามเรียบเนียนให้มันเสมอกัน แต่สำหรับตัวของ part titanium finish เนี่ยครับจะพบว่าถ้าเรายิ่งขัดเนี่ย รอยมันจะยิ่งแผ่ไปเรื่อยๆกระจายไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นวงของสี metallic ก็ดี หรือจะเป็นวงของตัวของตัว coat ต่างๆ ก็ดีเนี่ยมันก็จะขยายออกไป ดีไม่ดีเนี่ยยิ่งทำเนี่ยรอยมันจะยิ่งใหญ่ยิ่งเลอะยิ่งไม่สวยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผม เคย ถามเพื่อนๆคนอื่นๆดูแล้วว่ามีวิธีไหมจะลบรอย ตัวเกจของชิ้นส่วน titanium finish นะครับเขาก็บอกว่ามันไม่มีหรือมันทำแล้วก็ ทำให้อย่างมากก็แค่ทำให้รอยมันลบจางลงเท่านั้นเอง ผมก็ได้ตัวคำถามเนี่ยแหละครับโพสต์ลงใน ตัว Facebook ที่เป็นกลุ่มของกันพลาแล้วก็ได้คำตอบมาค่อนข้างจะใกล้เคียงกันก็คือคำตอบส่วนใหญ่ก็คือไม่ หลังจากนั้นบางก็จะมี <coughs> ส่วนที่บอกว่าอาจจะใช้ตัวตะไบแก้วช่วย หรืออาจจะใช้ ตัวน้ำยาทาเล็บเคลือบ ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าน้ำยาทาเล็บเคลือบเนี่ยมันก็โอเคนะ แต่ว่าตัวสี ของสีที่มากับ ตัว titanium finish เนี่ยกับสีตัวพลาสติกเนี่ยมันจะคนละสีกัน ดังนั้นอะ ถ้าเราจะใช้น้ำยาเคลือบก็ต้องแต้มสีก่อน แต่สีเนี่ยบอกตรงมันไม่รู้จะเอาสีไหนมา matching ให้มันแบบ ใกล้เคียงหรือเหมือนเลยอะ่ะ เพราะว่ามันน่าจะต้องใช้สีเกิดจากการผสมมั้งผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งถ้าผสมสีให้ได้ใกล้เคียงอย่างนี้เนี่ยมันต้องเป็นลักษณะของ master เลยแหละ ในการผสมสีผมว่านะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าให้ใช้ Art Knife ตัดแบบคมๆเลยแหละ เอาสี ส่วนที่เป็นรอยถลอกสี metallic ออกไปเลย ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยมันก็จะดูเนียนมากขึ้นอันนี้ผมลองดูละ มันก็ใช้ได้ แต่ก็มันก็จะมีส่วนที่เป็นแบบเห็นอยู่นะว่าแยกเลยว่าสีขาวของพลาสติกกับสีขาวของ finish หรือ coat ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ผมมาสะดุดกับ ตัวคอมเมนต์อันนึงก็น่าสนใจเนาะ ที่คำถามที่ว่ามันเอาออกได้หรือเปล่าตัวรอย ตัว nub mark ของที่เกิดจากการตัดเกรดเนี่ย เขาก็บอกว่า sadly no ก็คือมันก็ไม่ได้เนาะแล้วเขาบอกอีกว่าเป็น one of the main reasons why special coded kit are not appealing to more professional builder ก็คือสรุปว่าประมาณว่ามือโปรเขาไม่เล่นกันหรอกเรื่องของตัว special code เนี่ยแหละ เพราะเขาเข้าใจนะ ถ้ามันมีปัญหาเยอะอย่างนี้เนี่ย มันตกแต่งยากขัดยากเนี่ย เขา ซื้อตัวธรรมดามาทำใหม่ดีกว่าดีไหม เพราะว่าถ้าเป็น Ver Ka เนี่ยตัวธรรมดาราคามันตกที่ประมาณผมดูจากออนไลน์นะมัน 2,400 แต่ถ้าเป็น Titanium Finish ตกที่ประมาณ 5,600 5,700 ราคามันเกิน 2 เท่าเลย แล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องเอา รอยเกรดต่างๆเนี่ย ค่อยๆแต่งแต้มเปลี่ยนสีทำให้มันเนียนเนี่ยสู้ว่าเอาตัวเวอร์ชันธรรมดามาทำทีเดียวเลยพ่นทีเดียวเลยดีกว่า เพราะว่าผมไปดูการทำสีของ Titanium Finish แล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้ง่ายๆเนาะ มันมีการรองพื้นก่อน แล้วก็มีใช้ตัวของ Black หรือ White Gloss ทับลงไป แล้วก็เอาตัว Metallic ทับลงไปอีก หลังจากนั้นจึงหาสี clear เป็น clear white หรือ clear สีต่างๆที่เราชอบเนี่ย พ่นทับลงไป แล้วก็เป็น coat ทีหลัง ซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันต้องบางมากบางจริงๆ มันถึงจะให้สีออกมาใกล้เคียงกับ ตัวของที่มาจากกล่องเลย ดังนั้นเนี่ยมองตรง สายต่อดิบอย่างเราเนี่ยถอยแน่นอนไม่ไหวแน่นอน เราก็ปล่อยให้ custom เขาทำกันไป ซึ่งสำหรับผมเองนะ ผม เอาตัว RX93 เนี่ยต่อเสร็จแล้วเนี่ย ให้เปอร์เซ็นต์ ความปรารถนาความต้องการของผมเนี่ยหลังจากต่อเสร็จแล้วเนี่ยผมให้ 60% เลย เพราะว่ามันออกมามันสวยงามแหละ มันจะมีรอยบ้างอะไรบ้างเนี่ย แต่มันก็สวยนะสำหรับผม 20% ในความต้องการของผมก็คือ ผมต้องการหยิบมา แล้วก็มาเล่นมาจัดท่าทางต่างๆที่ผมชอบเอาให้เต็มที่เลย แล้วก็อีก 20% ที่เหลือ ผมก็คือเอาเก็บไว้ในตู้โชว์ นั่งชื่นชมเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเป็นอย่างนี้แหละ แต่สำหรับคนที่ต้องการความเนี้ยบ เพราะว่าเราซื้อมาในราคาแพงใช่ไหมมันมีความสวยความงาม และต้องการความเนี้ยบด้วยทุกเม็ดเนี่ยผมว่ามัน อาจจะไม่เหมาะสำหรับเขาเนาะสำหรับผมเนี่ยจุดด่างพร้อยต่างๆเนี่ยผมสามารถมองข้ามไปได้เลย อันนี้ของผมสำหรับเพื่อนๆหรือผู้ชม หลายๆท่านเนี่ยที่ดูแล้วเนี่ยคิดเห็นว่าเป็นยังไง เห็นว่า Titanium Finish เนี่ยมันคุ้มค่าไหมกับเงินที่เราเสียไปหรือมันโอเคหรือเปล่า ก็ สามารถใส่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปเลยนะครับ Please leave a comment below and don't forget to subscribe and ring my bell on my channel. วันนี้ผมโตโร่คอมัสึสวัสดีครับ